มาว่าที่เรื่องของ Fast and Furious กันดีกว่านะครับ มีเรื่องน่าสนใจและเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ Brian O'Connor นักแสดงตัวละครที่แสดงโดยคุณ Paul Walker นะครับ ที่บอกว่าน่าสนใจเนี่ย เพราะว่าเอาจริงๆแล้วตลอดระยะทางของการทำหนัง Fast and Furious โดยเฉพาะหลังจาก Fast and Furious เจ็ด เป็นต้นมานะครับ ที่คุณ Paul Walker เสียชีวิตไปเนี่ย Paul Walker เสียชีวิตเมื่อปี สองพันสิบสาม นะครับ ภาคสุดท้ายก็คือ Furious เซเว่น นะครับ ก็มีการถ่ายทำบางส่วนเอาไว้ แต่ว่าบางส่วนก็ทำเป็นคอมพิวเตอร์กราฟิกเอานะครับ นี่ทำอย่างนี้ เอาน้องชายแกมาเล่น แล้วก็ทำเป็นฉากสุดท้ายที่มีการปล่อยเพลงปล่อยอะไรนะครับ ซึ่ง ซึ่ง ก็เป็นที่รอคอยครับสำหรับแฟนๆ Fast and Furious ว่า เอ วินดีเซลประกาศว่าจะมี Fast X Fast สิบ แล้วก็จะมี สิบจุดหนึ่งจุดสองจุดสาม ใช่ไหมมี สิบสาม part ก่อนหน้านั้นก็ตั้งแต่ Fast เก้าละที่ทุกคนก็ลุ้นกันมาโดยตลอดครับว่าเราจะมีโอกาสได้เห็นหน้า Brian O'Connor ในหนังชุด Fast and Furious อีกหรือไม่นะครับ เพราะว่าสุดท้ายเอาจนแล้วจนรอดเนี่ยใน Fast สิบ เนี่ย Fast X เนี่ย ถือว่ามันเป็นการ spoil นะ สุดท้ายเราก็ไม่ได้เห็น Brian O'Connor โผล่ออกมาครับ มีแต่การพูดชื่อออกมา ว่าเออเดี๋ยวเราจะพาไอ้ไอ้ Little B เนี่ยไปหาไบรอันก่อนละกันอะไรแบบเนี้ยพูดออกมาครับ แต่ว่าไม่ได้สุดท้ายก็ไม่ปรากฏตัวออกมาครับ อันเนี้ย มีอยู่หลายๆประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับการ เลือกกับกับการตัดสินใจ วางบทบาทของ Brian O'Connor ในหนัง Fast X ของผู้กำกับหลุยส์ เลทีเรีย ที่น่าสนใจเพราะว่าอะไร อันดับแรกการปรากฏตัวของ Brian O'Connor ในภาคนี้มีสอง มีสองจังหวะครับ เขาเรียกว่าเป็นการ tribute ให้กับ Paul Walker จังหวะแรกเป็นช็อตเปิดหนัง ช็อตที่ ทวนความให้เราได้เห็นว่าไอ้ดันเต้เรเยสเนี่ยมันมาจากไหน โอ้มันเป็นลูกไอ้เรเยสในภาคห้า แล้วมันก็คือลูกชายของไอ้บ้าเจ้าราชายาเสพติดที่โดนขโมย ตู้เซฟไปไงในใน Fast Five อันนั้นน่ะ แล้วก็มีแบบว่า อ๋อ ตอนนั้นไอ้ดันเต้มันอยู่ตรงนั้นตรงนี้ ซึ่งในฉากที่ว่าเนี่ยเราก็ได้เห็น Brian O'Connor โผล่มาครับ แล้วถ้าใครเอาไปเทียบกับตอนเราดู Fast Five เนี่ย มันเป็นเหตุการณ์เดียวกันครับ แต่ว่า มันเป็นคนละมุมกัน อันนี้ผู้กำกับคุณหลุยส์ เลทีเรียนะครับ บอกว่า ในการถ่ายทำฉากเนี่ย ฉากย้อนอดีตไปที่ Fast Five เนี่ย สิ่งที่ทีมงานตัดสินใจทำก็คืออันดับแรก มีสองส่วนครับ มีงานด้านภาพสองส่วนที่ต้องทำคือ หนึ่ง ถ่ายทำใหม่ ถ่ายทำใหม่ก็คือฉากที่ต้องมีเจสันโมมัวทั้งหมดนะครับ ก็ต้องถ่ายทำใหม่ ซึ่ง เขาก็ไม่ปล่อยในเรื่องรายละเอียดนะครับ ผมถึงบอกไงว่าฮอลลีวูดไม่พลาดหรอก เพื่อให้มันได้งานด้านภาพเหมือนกับ Fast ไฟว์ เนี่ย ซึ่ง Fast ไฟว์ เข้าฉาย โอ้โห ตั้งหลายปีแล้วถูกไหมครับ ตอนนั้นน่ะเขาไม่ได้ใช้กล้องดิจิตอลเหมือนปัจจุบันนะครับ มันไม่ได้มีกล้องเรดเหมือนปัจจุบัน Fast ไฟว์ เนี่ยเขาใช้ Arriflex สองสามห้า ครับ Arriflex สองสามห้า เนี่ยเป็นกล้องฟิล์ม สามสิบห้า มิลลิเมตร เขาเอาตัวเดียวกันกับที่เคยเอาไว้ถ่าย Fast ไฟว์ เนี่ยมาถ่ายฉากนี้ครับ เพื่อให้มันต่อกับ footage เก่า ซึ่งถ่ายไว้ด้วยกล้อง Arriflex สามสองห้า เหมือนกันเนี่ย ได้อย่างสนิทแนบเนียน นอกจากนั้นเนี่ยหลุยส์ เลทีเรียกับทีมงานก็ไปรื้อฟิล์มอาร์ไคฟ์ครับ ไปรื้อสต็อกฟิล์มเก่าที่เคยถ่าย Fast ไฟว์ กันเอาไว้ ว่ามันเหลือช็อตไหนบ้าง แกเล่าให้ฟังว่าปรากฏว่าไอตอนที่ไปรื้อ footage เก่าๆเนี่ย โอ้โห มันมีของที่ไม่ได้ใช้เยอะมากครับ แล้วก็เป็นภาพที่เป็นภาพ Paul Walker ในมุมต่างๆ ในฉากที่เราเห็นเนี่ย เต็มไปหมดเลย เขาก็เลยมีโอกาสได้เอาภาพเหล่านั้นมาใช้ครับ โดยตัวผู้กำกับบอกว่ามันเป็นเรื่องน่าตื่นเต้นมากๆในการทำฉากนั้น เพราะเราได้เห็นวินดีเซลที่ยังเป็นหนุ่มอยู่ ตอนนั้นวินดีเซลอายุ สี่สิบสี่ นะครับ Paul Walker สามสิบแปด เอง แล้วมันก็เป็นฉากซึ่งเต็มไปด้วยความเป็นเพื่อนของทั้งสองคน มันเป็นการทำงานที่เต็มไปด้วยอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกจริงๆนะครับ อันนี้เป็นเรื่อง นี่เป็นเรื่องของการปรากฏตัวของ Brian O'Connor ใน Fast X อีกหนึ่งจังหวะที่เกี่ยวกับ Brian O'Connor เกี่ยวกับ Paul Walker เป็นการ tribute Paul Walker ใน Fast X ก็คือช็อตของ Meadow Rain Walker ครับ ลูกสาวของ Paul Walker เธอคือนักแสดงสมทบที่มารับบทเป็นแอร์โฮสเตสบนบนเครื่องบินครับ ลำที่ไอเจคอบกับลิตเติ้ลบีขึ้นไปนั่นแหละครับ แล้วก็ตัวเธอเองเนี่ย มีโดวอลเกอร์เนี่ย เธอก็ออกมาให้สัมภาษณ์ ไม่ใช่สัมภาษณ์ เธอก็ออกมาโพสต์อันนี้แหละครับ โพสต์ภาพใน Instagram เป็นภาพตัวเธอบนเครื่องในฉากนั้น แล้วก็เขียนข้อความประมาณว่า ในหนังภาคแรกนะ The Fast and the Furious เนี่ย ฉันอายุแค่หนึ่งขวบอยู่เลย เธอบอกว่าฉันเติบโตมาในกองถ่ายได้เห็นพ่อนะ ได้เห็นวิน ได้เห็นจอร์ดาน่า ได้เห็นจอร์ดาน่าก็คือคนที่เล่นเป็นเมียอานะครับ ได้เห็นลูดาคริสอยู่ในจอมอนิเตอร์มาตั้งแต่เด็กๆแล้ว ขอบคุณพ่อที่ทำให้ฉันเกิดขึ้นมา แล้วก็ฉันได้มาอยู่ในครอบครัว Fast แบบนี้ มันเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อ ที่ชีวิตของฉันได้เป็นส่วนหนึ่งในเรื่องเหล่านี้ เธอขอบคุณผู้กำกับอย่างลุยส์ เชเรียด้วยนะครับ ว่าในการสนับสนุนแล้วก็อนุญาตให้เธอมามีส่วนร่วมในหนังเรื่อง Fast X เธอบอกว่ารู้สึกมีความสุขมากๆที่ทุกคนให้เกียรติพ่อ แล้วก็อยากจะบอกเล่าเรื่องราวของเขาขอบคุณทุกคนนะครับ อันนี้ก็คือรูปเธอตอนเป็นเด็กจิ๋วนะฮะ <laughs> อ่าเป็นเด็กน้อยนะ เออรอดังนั้น ดังนั้น จะบอกว่า ทั้งการเลือกใช้ footage เก่าโดยไม่ทำภาพของ Brian O'Connor ขึ้นมาใหม่ด้วยคอมพิวเตอร์กราฟิกเหมือนที่เคยทำ และการ tribute นักแสดง ที่มีคุณค่าที่สุดคนหนึ่งของหนัง Fast and Furious ด้วยการให้ลูกสาวของแกเนี่ยมาปรากฏตัวในเรื่อง เป็นสิ่งที่หลุยส์ เลทิเรียผู้กำกับแล้วก็สตูดิโอตัดสินใจครับว่า เราเอาประมาณนี้ดีกว่า ซึ่งอันนี้เป็นความเห็นของสื่อต่างชาติหลายๆสำนักนะครับที่ผมไปอ่านอ่านมาเนี่ย ผมเห็นด้วยครับ ว่าเราไม่ต้องรอหรอก ที่จะได้เห็น Brian O'Connor ในหนังชุด Fast and Furious ผมว่าเป็นแบบนี้ไปจนจบอาจจะดีกว่า ไม่ต้องกลับมาปรากฏตัวด้วยการแบบ ฟื้นคืนชีพเขาด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่อะไรแบบนั้นนะครับเออผมว่าไม่จำเป็น ต่อให้มันจะขัดความรู้สึกมันดูแปลกๆบ้างก็ตามนะครับที่อย่างที่ผมชอบล้อเลียนนะครับว่าโอ้ยดอมไบรอันยังไม่ตาย โศกเศร้าแล้วก็ทำไว้ทุกข์ไว้อะไรอย่างกับ Brian O'Connor ตายไปแล้วอย่างนั้นได้ยังไง ไอ้คนที่ตายคือ Paul Walker เสียไปแล้วแต่ Brian O'Connor ในเรื่องยังไม่ตายตามท้องเรื่องนะ ถึงมันจะขัดตรงนั้นก็ตามครับแต่ผมว่าการตัดสินใจแบบนี้ ถูกต้องกว่า แค่นี้พอแล้ว แล้วก็ ไม่รู้แฟนๆเขารู้สึกยังไงคือผมไม่ใช่แฟน Fast and Furious แต่ผมว่าถ้าเราจะให้เกียรติ Paul Walker ซึ่งเสียไปแล้ว footage เก่าโอเคฮะแต่คอมพิวเตอร์กราฟิก ฟื้นคืนชีพผมไม่โอเคผมยังไงก็ไม่รู้ผมรู้สึกแปลกๆเออผมรู้สึกแปลกๆถึงแม้ Star Wars จะชอบทำก็ตามนะครับ <laughs> พอ Fast X เปิดฉากขึ้นเนี่ยมันก็เกิดคำถามขึ้นทันทีครับว่าเอ๊ะแล้วหลังจากนี้ spin-off ทั้งหลายที่วินดีเซลเคยโม้เคยประกาศเอาไว้เคยบอกว่าจะมี Fast spin-off หญิงล้วนอะไรแบบเนี้ย มันจะมากน้อยมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่อ่าแบบวินดีเซลบอกแบบนี้ครับวินดีเซลบอกว่า โปรเจกต์เนี่ยพัฒนามาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด แล้วโปรเจกต์ Fast แบบเวอร์ชันผู้หญิงนะ เราเห็นได้ชัดครับว่าเขาก็ยังคง keep ทางนี้ต่อครับกับการ ค่อนข้างจะเน้นตัวละครหญิง แล้วก็มีการเติมตัวละครหญิงตัวใหม่เข้ามาในหนังด้วย แล้วก็ดึงเอาบางตัวที่ ที่ใช้งานได้ก็เอามาเติมเข้าไปในทีมอีก ให้แรมซี่เป็นนางเอกก็ดีนะ เพราะว่าลัตตี้จะไม่ได้อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวจะเล่าอันนี้ให้ฟังนะเดี๋ยวจะเล่าอันนี้ให้ฟังเอาอันนี้ให้จบก่อน วินดีเซลบอกว่า spin-off ทีมผู้หญิงของ Fast and Furious เนี่ย อีกไม่นานจะได้เห็น และเราจะเริ่มต้นให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ อันนั้นคือเรื่องของทีมหญิงล้วนนะครับ แล้วก็เป็นความเห็นของวินดีเซล และฝั่งมิเชลโรดริเกซล่ะ พูดถึง spin-off หญิงล้วนหรือว่างานต่อไปในอนาคตของ Fast and Furious ว่าอย่างไร นางเอกนะฮะ นางเอก Fast and Furious อย่างคุณลัตตี้นะครับ มิเชลโรดริเกซเธอบอกว่า เธอตอบผู้สื่อข่าววาไรตี้ฮะ เธอบอกว่าเมื่อคุณส่งไม้ต่อไปให้คนที่ต้องวิ่งต่อเรียบร้อยแล้วเนี่ย สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องย้ายไปนั่งเบาะหลังแล้ว เรากลายเป็นแค่ผู้โดยสารแล้ว เราไม่ได้เป็นแบบว่าเป็นคนขับไม่ได้อยู่หลังพวงมาลัย คือใช่เราผ่านอะไรต่อมีอะไรมามากมาย แต่ณเวลานี้มันคือเวลาของคนรุ่นใหม่ เราต้องปล่อยให้มันเป็นหน้าที่ของพวกเขาในการเขียนอนาคตของพวกเขาขึ้นมาเองนะมิเชลโรดริเกซบอกแบบนี้ครับ ดังนั้นสรุปได้สองอย่างก็คือ มิเชลโรดริเกซค่อนข้างจะพูดชัดเจนว่า spin-off จะเป็น Fast Family แบบ Next Generation เป็นรุ่นต่อไป และใน Fast New Generation เนี่ย Fast รุ่นสองเนี่ย ก็จะไม่ได้มีแลตตี้เป็นตัวละครหลักครับ ผมว่าแลตตี้มีอาอะไรพวกเนี้ย พวกที่อยู่กับ Fast มาตั้งแต่ Fast and Furious ภาคแรกเนี่ย เขาก็อยู่มานานนะครับ แล้วน้องคนใหม่ก็แจ่มมากนะ <laughs> น้องที่แข่งรถที่บราซิลอ่ะ โอ้โหโคตรสวยเลยอ่ะ เออ โคตรสวยเลยอ่ะ อันนั้นรอดูต่อไป ทั้งหมดนี้พอจะสรุปได้ว่า ไม่ต้องห่วงครับ Fast X part หนึ่ง part สอง part สามจบไป อาจจะจบ part ของวินดีเซลหรือว่าตัวละครโดมินิกทอเรโตเรียบร้อย แล้วก็จะมีทางอื่นไปต่อได้อีกมากมายครับ จะกลายเป็นหนังรถแข่งเลยก็ได้นะ คือให้มันกลายเป็น Ford v Ferrari อย่างนั้นนะครับ ก็เป็นไปได้ก็ทำได้เหมือนกัน ไปย้อนอดีตไปรุ่นพ่อโดมินิกทอเรโตย้อนไปรุ่นพ่อไอเดอะร็อกอะไรเงี้ย โอ้ทำได้เยอะครับ มันจักรวาลเปิดแล้ว วันจักรวาลเปิดแล้วไม่ต้องห่วง อ่า วันจักรวาลเปิดแล้วไม่ต้องห่วงนะฮะ